วิธีนับประสบการณ์ทำงานเพื่อที่จะยื่นวีซ่า PR หรือว่าอยู่ต่อทำงานในออสเตรเลียต้องนับยังไงวันนี้มาดูกันค่ะ วีซ่าที่เรามักจะต้องใช้ประสบการณ์ทำงานนะคะ ก็จะแบ่งเป็นวีซ่า 407 Training Visa วีซ่า 482 Skill in Demand Visa 2 หมวดนี้จะเป็น Temporary Visa นะคะ แล้วก็อีกวีซ่าหมวดหนึ่งก็คือ Skill Migration พวก 189 190 และก็ 491 ค่ะ วิธีการนับประสบการณ์ทำงานของแต่ละวีซ่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ มาเริ่มที่วีซ่าในหมวดนายจ้างสปอนเซอร์ Subclass 407 แล้วก็ 482 กันก่อนนะคะ ใครที่จะยื่นวีซ่าในหมวดนี้เนี่ยสามารถเก็บประสบการณ์ทำงานในอาชีพที่น้องๆจะยื่นได้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเลยค่ะ โดยน้องๆจะต้องเก็บประสบการณ์ทำงานให้เทียบเท่ากับ 1 ปี full time นะคะ ถ้าทำ2ปี part time ก็จะเทียบเท่ากับ 1 ปี full time ค่ะ ส่วนการเก็บชั่วโมงทำงานสำหรับวีซ่าในหมวด Skill Migration คือ Subclass 189 190 และก็ 491 เนี่ย จะเป็นการเก็บชั่วโมงทำงานเพื่อเพิ่มแต้มนะคะ น้องๆจะต้องเรียนจบในหลักสูตรที่นำพาไปสู่อาชีพที่น้องๆจะเก็บประสบการณ์ทำงานก่อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอาชีพในสาขา IT นะคะ เขากำหนดไว้ว่าเราจะต้องมีวุฒิระดับปริญญาตรีเป็นอย่างน้อยค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าน้องๆจะเก็บประสบการณ์ทำงาน ก็จะต้องเก็บหลังจากที่เรียนจบระดับปริญญาตรีเป็นต้นไปค่ะ ชั่วโมงการทำงานที่เก็บเนี่ยคืออย่างน้อยๆ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เป็นใช้ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่พี่แป้งมาแชร์ในวันนี้นะคะ เป็นแค่ไอเดียเบื้องต้นในการเก็บชั่วโมงการทำงานที่น้องๆสามารถไปเตรียมตัวได้ค่ะ แต่ว่าน้องๆคนไหนที่เตรียมเก็บประสบการณ์ทำงานมาแล้ว พร้อมที่จะยื่นวีซ่าแล้ว พี่แป้งแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาพี่แป้งถึงรายละเอียดปลีกย่อยในการนับชั่วโมงการทำงานในแต่ละสาขาอาชีพอีกทีนะคะ น้องๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะ พี่แป้งจะเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วก็จะตอบน้องๆเท่าที่จะตอบได้ค่ะ และใครอยากที่จะรู้เกี่ยวกับวีซ่าชนิดไหน หรือว่าการยื่นวีซ่าแบบไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เช่นกันนะคะ พี่แป้งจะทำคลิปออกมาให้ดูในครั้งต่อๆไปค่ะ แล้วเจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย